สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับอาจารย์ที่เคยสอนกีตาร์ผมแล้วผมก็เคารพนับถือท่านตลอดมานะครับซึ่งที่ผมยกมานี้จะมีทั้งหมดสี่คนนะครับที่แบบผมเคารพท่านมากๆนะครับเดี๋ยวต้องเท้าความไปก่อนว่าสมัยผมฝึกเล่นกีตาร์แรกๆอ่ะผมเรียนกับอาจารย์ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะลองไล่ดูนะครับตอนฝึกแรกๆปุ๊บผมจะมีเรียนกับอาจารย์ที่สถาบันยามาฮ่านะครับแล้วก็ผมจะเรียนตามอาจารย์ในห้องซ้อมดนตรีครับคือเวลาผมเดินผ่านห้องซ้อมหรือว่าไปซ้อมดนตรีผมจะเห็นใบแปะอยู่ว่ารับสอนกีตาร์ผมก็จะกดโทรไปในระยะทางที่แบบไม่ไกลบ้านนะครับเรียนตามห้องซ้อมเนี่ยจะมีแถวสี่แยกบ้านแขกหนึ่งคนมีแถวคลองสานหนึ่งคนนะครับมีแถวสาทรหนึ่งคนน่าจะสามคนนะครับอ่าแล้วก็รวมกับอาจารย์ยามาฮ่าเป็นสี่คนละนะครับหลังจากเรียนสี่คนแรกเสร็จนะครับผมก็อ่านเจอนิตยสารนะครับซึ่งจะรู้จักกับพี่หลังก็ไปเรียนกับพี่หลังนะครับอ่าคนที่ห้าแล้วนะครับพอหลังจากพี่หลังเสร็จปุ๊บก็มีเรียนกับอาจารย์นิรันดร์นะครับเพื่อที่จะสอบเข้าบ้านสมเด็จพอเข้าบ้านสมเด็จก็เรียนกับอาจารย์บอยนะครับคนที่เจ็ดอ่าอาจารย์นิรันดร์หกอาจารย์บอยเจ็ดคนสุดท้ายนะครับก็คือพี่หมูคาไลนะครับจนถึงทุกวันนี้ครับคนที่แปดผมเรียนมาทั้งหมดแปดคนนะเอาแบบว่าเรียนเป็นกิจจลักษณะแบบจ่ายเงินเสียเงินเรียนอะไรประมาณนี้นะครับแปดคนแต่ว่าผมจะยกมาสี่คนที่ผมแบบเคารพท่านจริงๆแล้วผมคิดว่าผมได้อะไรที่นอกจากวิชาความรู้นะครับผมจะได้แนวคิดทัศนคตินะครับแล้วก็ประสบการณ์การดำเนินชีวิตอะไรต่างๆเยอะมากๆครับนอกจากวิชาดนตรีนะครับเพราะฉะนั้นสี่คนนี้เป็นสี่คนที่แบบผมเคารพท่านมากๆแล้วก็มียังมีติดต่อท่านอยู่นะครับคนแรกครับก็คือพี่หลังครับผมสำหรับพี่หลังเนี่ยผมเรียนกับพี่หลังก่อนที่จะเข้าบ้านสมเด็จนะครับตอนนั้นผมอ่านหนังสือนิตยสารของกีตาร์แม็กนะครับแล้วผมอ่านเจอว่าพี่หลังเป็นครูสอนกีตาร์อยู่แถวอิสรภาพแล้วสอนราคาไม่แพงด้วยครับอขอโทษนะครับต้องพูดตามตรงว่าในหนังสือเขาลงว่าพี่หลังเนี่ยประสบอุบัติเหตุนะครับก็คือพิการทางด้านขานะครับไม่สามารถเดินได้นะครับผมก็โทรศัพท์เลยติดต่อพี่หลังเลยรู้ว่าอยู่ใกล้บ้านแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากก็พูดคุยกันปุ๊บก็เข้าไปหาพี่หลังสมัครเรียนนะครับตอนที่ผมสมัครเรียนกับพี่หลังเนี่ยผมกำลังอยากจะเพิ่งเริ่มหัดเล่น improvise เล่นคอร์ดทั่วคอเล่นไล่สเกลทั่วคออะไรประมาณนั้นนะครับแล้วพอได้เรียนกับพี่หลังเนี่ยผมพบว่าโหพี่หลังน่ารักมากตัวจริงแบบน่ารักมากเลยนะครับพี่หลังจะเป็นคนพูดจาแบบนุ่มนิ่มแล้วก็พูดจาแบบไพเราะสุภาพมากๆแต่ผมสัมผัสได้ว่าลักษณะการคุยของพี่หลังอ่ะเขาจะแฝงความเก๋าเกมของเขาอยู่นะเหมือนกับว่าช่วงที่พี่หลังเฟี้ยวฟ้าวตอนวัยรุ่นอ่ะพี่หลังต้องผ่านการเล่นการอะไรมาค่อนข้างเยอะการเล่นดนตรีการเล่นสดอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เทคนิคพี่หลังเนี่ยโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวสุดยอดตอนที่ผมเรียนเนี่ยผมแบบอึ้งมากหลายๆอย่างนะครับพี่หลังสอนเบสด้วยนะอ่าไม่ใช่สอนกีตาร์อย่างเดียวนะครับแล้วพี่หลังมีเทคนิคการ slap หืม slap กีตาร์อย่างเงี้ยครับมีการ tapping two hand อะไรต่างๆการกลับมือเล่นหลายๆเทคนิคเนี่ยโอ้โหพี่หลังเก่งมากๆครับผมก็ได้หลายๆเทคนิคจากพี่หลังนะครับจำได้เลยว่าเข้าเรียนช่วงแรกๆเนี่ยพี่หลังจะให้ใบแบบจับตารางคอร์ดทั่วคอมานะครับแบบว่าคอร์ดเนี้ยเราต้องจับให้ได้ทั่วคอแล้วก็ไล่สเกลทั่วคอ แล้วก็ใส่ improvise ลงไปนะครับแล้วก็ได้เทคนิคหลายๆลูกจากพี่หลังนะครับเมื่อปีก่อนๆถ้าใครติดตามชมรายการ Rock You Wow นะครับผมได้ติดต่อพี่หลังแล้วก็เข้าไปถ่ายสัมภาษณ์พี่หลังด้วยครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูคลิปกันแวบหนึ่งนะครับวันนี้แขกรับเชิญสุดว้าวนะครับผมมาพบกับท่านอาจารย์นะครับพี่หลังนะครับครูสอนกีตาร์นะครับ
ผมชื่ออดุลทองคำวงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อหลังครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นคลิปวันนั้นนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ลองเข้าไปดูคลิปเต็มๆนะครับรายการ Rock You Wow นะครับตอนพี่หลังครูสอนกีต้าร์นะครับปัจจุบันนี้ก็ยังติดต่อกันเรื่อยๆครับผมพี่หลังเนี่ยก็เป็นอาจารย์อีกคนเลยนะครับที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีผมก็ยังแบบเคารพพี่หลังมากๆนะครับผมคนต่อมานะครับก็คืออาจารย์นิรันดร์เกตโกวิทครับเป็นช่วงที่ผมสอบเข้าบ้านสมเด็จเข้าปีหนึ่งพอดีครับแล้วตอนนั้นผมเข้ากีตาร์แจ๊สครับผมก็เลยอยากจะหาอาจารย์ที่แบบสอนแนวแจ๊สบ้างนะครับเพื่อที่แบบจะเรียนให้ทันเพื่อนนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเล่นแจ๊สไม่ได้เลยนะครับซึ่งอาจารย์นิรันดร์เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ออกสื่อแล้วก็ไม่ค่อยเปิดเผยตัวนะครับแต่ว่าเขาเป็นปรมาจารย์ที่สุดยอดอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งผมได้เบอร์ติดต่อมาจากเพื่อนครับเพื่อนผมเคยเรียนแล้วก็ผมรู้ว่าเฮ้ยอยู่ใกล้บ้านผมมากอะแบบอยู่ใกล้มากๆเลยนะครับผมก็เลยโทรไปหาอาจารย์แล้วจังหวะนั้นไม่รู้ว่าผมคึกอะไรนะครับขณะที่ผมโทรไปหาผมถามว่าอาจารย์นิรันดร์ว่างหรือเปล่าแล้วผมก็ปั่นจักรยานไปหาอาจารย์เลยครับ <laughs> เดี๋ยวต้องพูดอย่างนี้ก่อนคือหลังจากที่คุยกันผมก็บอกอาจารย์ก่อนว่าอาจารย์นิรันดร์ครับผมเพิ่งสอบเข้าบ้านสมเด็จได้ผมกำลังจะเรียนปีหนึ่งแล้วผมเรียนแขนงกีตาร์แจ๊สซึ่งผมไม่รู้พื้นฐานความเป็นกีตาร์แจ๊สเลยผมจะไปเรียนกีตาร์แจ๊สกับอาจารย์นิรันดร์ซึ่งอาจารย์นิรันดร์เนี่ยเป็นคนเล่นกีตาร์แนวแจ๊สอยู่แล้วนะครับแล้วขณะที่คุยกันผมก็บอกว่าอาจารย์นิรันดร์ผมอยู่ใกล้อาจารย์มากเลยครับตอนนี้อาจารย์ว่างหรือเปล่าเดี๋ยวผมปั่นจักรยานไปหาอาจารย์อย่างเงี้ยครับผมอาจารย์ก็ตกใจอาจารย์ก็ฮ่าฮ่าฮ่าอ่ามาได้มาได้ผมก็ปั่นจักรยานไปคุยกับเขาเลยนะครับแล้วก็สมัครเรียนเลยนะครับซึ่งผมได้รู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับด้านทฤษฎีแจ๊สด้านคอร์ดแจ๊สด้านกีตาร์แจ๊สที่ผมไม่เคยรู้จากอาจารย์นิรันดร์เลยครับอาจารย์นิรันดร์เขาบอกผมคำหนึ่งผมจำได้เขาบอกว่ามือกีตาร์แจ๊สที่เขายอมรับเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยมีคนเดียวซึ่งเป็นอาจารย์ของเขาอีกทีหนึ่งซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะครับแล้วเขาแล้วตัวอาจารย์เองเนี่ยก็เคยเล่นแบบบาร์ฝรั่งอะไรเงี้ยฝรั่งก็งงกับเทคนิคอะไรของเขาเนี่ยมาเยอะแล้วนะครับแบบงงกันหลายคนเลยแล้วกีตาร์ที่เขาเล่นเนี่ยเป็นกีตาร์ที่เขาแบบประกอบขึ้นมาพิเศษแล้วก็เล่นเทคนิคพิเศษที่เมืองไทยไม่เคยมีคนเล่นนะครับเขาบอกว่าเป็นเทคนิคแบบ little picking อะไรสักอย่างนึงเนี่ยฮะใช้นิ้วก้อยครับนิ้วก้อยเล่นเดี๋ยวผมพาไปดูคลิปอาจารย์นิรันดร์ที่ผมเคยถ่ายไว้นะครับ
ได้แจ็คแบบนั้น
ซึ่งกว่าจะได้ถ่ายคลิปอาจารย์นิรันดร์เนี่ยแบบยากมากๆเขาไม่ไม่ยอมเปิดเผยตัวเลยนะครับแล้วอาจารย์นิรันดร์เนี่ยผมไปเรียนเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับห้องอาจารย์เนี่ยแบบโอ้โหตำราเรียนเนี่ยหนังสือตำราเรียนเนี่ยแบบกองแบบเยอะมากๆนะครับผมก็จะได้รับแบบเอกสารเรียน ซึ่งเป็นคอร์ดแจ๊สบ้างแล้วก็ตารางคอร์ดการจับแบบแจ๊สอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ได้อะไรตรงนั้นจากอาจารย์ขณะที่ผมเรียนปีหนึ่งที่บ้านสมเด็จนะครับแล้วเมื่อปีก่อนนะครับผมโทรศัพท์ไปหาอาจารย์ถามอาจารย์ว่าอาจารย์ผมเต้เต้นะบ้านสมเด็จนะครับอาจารย์จำได้ไหมอาจารย์ก็จำได้นะครับแล้วผมบอกว่าผมอยากจะไปสัมภาษณ์อาจารย์รายการ Rock You Wow มากๆเลยอาจารย์เขาแบบไม่อยากให้เข้ามาสัมภาษณ์เขาไม่เปิดเผยตัวครับเขาก็ปฏิเสธนะครับเขาบอกว่าเขาอยากอยู่เงียบๆคนเดียวอะประมาณเนี้ยผมก็แบบโหเสียดายมากๆเลยแต่ว่าก็เคารพอาจารย์คิดถึงอาจารย์อยู่เสมอนะครับคนที่สองก็คืออาจารย์นิรันดร์เกตโกวิทกีตาร์แจ๊สครับที่ผมเคารพอาจารย์มาตลอดครับส่วนคนที่สามนะครับคนนี้ชื่อว่าอาจารย์บอยอิทธิกรคามาโชครับซึ่งอาจารย์บอยเนี่ยเป็นอาจารย์พิเศษสอนวิชากีตาร์แจ๊สนะครับที่บ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับผมก็ศึกษากับอาจารย์บอยมาต่อเนื่องนะครับทั้งหมดประมาณหกปีนะครับผมเรียนหกปีจบประมาณนี้แต่กีตาร์แจ๊สผมว่าผมน่าจะเรียนประมาณห้าปีนะครับไม่แน่ใจนะจำไม่ได้แล้วประมาณนี้โหแรกๆที่ผมรู้จักอาจารย์บอยมาสอนกีตาร์แจ๊สอันดับแรกคืออาจารย์บอยเป็นกันเองมากๆกับลูกศิษย์ทุกคนนะครับแล้วอาจารย์บอยสอนแบบอารมณ์ดีมากๆครับอาจารย์หัวเราะอาจารย์ยิ้มตลอดแต่ว่าอาจารย์เขาจะบอกเทคนิคบอกรูปแบบการฝึกบอกวิธีการคิดบอกการนำเอาไปใช้ตลอดนะครับผมเรียนกับอาจารย์แรกๆเนี่ยอาจารย์เขาเข้าใจผมนะถ้าเป็นอาจารย์คนอื่นเขาเขาคงรำคาญผมอะครับเพราะว่าผมไม่มีความเป็นแจ๊สเลยนะครับถึงแม้ผมจะเรียนกับอาจารย์นิรันดร์ไปแล้วแต่ว่าสำเนียงกับเทคนิคการเล่นอะไรพวกนี้คือผมออกเป็นร็อกหมดเลยครับผมไม่รู้ว่าอาจารย์บอยเขาปวดหัวกับผมขนาดไหนนะผมก็เกรงใจเขามากๆเหมือนกันตอนนั้นตอนปีหนึ่งผมคิดว่าผมไม่รอดแล้ววิชาปฏิบัติกีตาร์แจ๊สแต่ผมไม่รอดแน่นอนผมคิดว่าผมเรียนไม่จบด้วยแต่อาจารย์เขาเข้าใจแล้วเขาพูดตั้งแต่ปีหนึ่งคำคำนั้นผมจำได้ถึงทุกวันนี้อาจารย์บอยบอกว่าถึงแม้นายจะมาเรียนแจ๊สกับเราอาจารย์บอยจะพูดเป็นนายเรานะครับถึงแม้นายจะเรียนแจ๊สจากเราไปแต่ไม่ได้หมายความว่านายจะเอาไปเล่นในแนวทางแจ๊สนายก็ยังเล่นร็อกได้ปกตินายสามารถเอาวิธีการคิดเอาวิธีรูปแบบการวางแผงอะไรต่างๆไปใช้กับแนวร็อกได้แล้วอาจารย์บอยก็ยังบอกมือกีตาร์ที่เล่นเป็นสำเนียงแบบเมทัลแจ๊สอย่างเงี้ยครับเมทัลแจ๊สนะเป็นมือกีตาร์สำเนียงสายเมทัลแจ๊สให้ผมไปศึกษาอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเขารู้แหละว่าผมอะไม่ได้มีความเป็นแจ๊สเลยนะครับคือผมเป็นชาวร็อกร้อยเปอร์เซ็นต์อาจารย์ก็แบบจะปูทางแบบนี้นะครับอาจารย์ก็ไม่ได้แบบว่าจะเปลี่ยนให้ผมไปเล่นแจ๊สทั้งหมดนะครับเขาก็จะศึกษาแนวทางแจ๊สที่สามารถนำไปใช้กับดนตรีร็อกได้นะครับตรงนี้แหละทำให้ผมประทับใจอาจารย์บอยมากๆถ้าเป็นอาจารย์คนอื่นเนี่ยเขาคงไม่อยากจะสอนผมแล้วอะประมาณนี้ผมค่อนข้างดื้อด้วยแล้วแนวทางผมชัดเจนอุดมการณ์ผมชัดเจนมากๆแต่อาจารย์บอยเขาเข้าใจผม ผมก็เลยแบบนับถือท่านเคารพอาจารย์บอยมาตลอดครับก็เป็นเด็กดีที่เชื่อฟังอาจารย์ครับก็เรียนกีตาร์แจ๊สมาจนจบนะครับเล่นเพลงแจ๊ส improvise เพลงแจ๊สขณะที่เรียนกับอาจารย์แต่ว่าสำเนียงนี่เป็นร็อกหมดเลยนะครับอาจารย์บอยถ้าดูอยู่ผมขอโทษด้วยนะครับอาจจะเป็นลูกศิษย์ที่ดื้อนิดนึงนะฮะแต่ตอนนี้ปัจจุบันอาจารย์บอยย้ายไปอยู่บุรีรัมย์แล้วนะครับเออไม่ได้เจออาจารย์เลยครับเคยติดต่อไปอยากจะสัมภาษณ์อาจารย์ลงรายการ Rock You Wow เหมือนกันนะครับโหแต่อาจารย์อยู่บุรีรัมย์นะครับยังไม่ได้บินไปเลยครับผมถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะสัมภาษณ์อาจารย์บอยนะครับให้ทุกท่านได้รับชมนะครับอ้าวลืมบอกไปอาจารย์บอยเนี่ยในอดีตนะครับเป็นมือกีตาร์ของวงพี่พายปฐมพรปฐมพรนะครับผมอาจารย์บอยเคยร็อกมาก่อนนะครับใช่เขาเคยพูดให้ฟังว่าสมัยก่อนผมก็เป็นชาวร็อกมาก่อนเนี่ยแหละนะครับ เฟี้ยวฟ้าวมากเลยตอนนี้อาจารย์บอยแบบเล่นแจ๊สแบบโหเทพมากๆอ่ะแบบเทพมากๆอ่ะบอกอย่างนี้เลยนะครับผมคนต่อไปเลยนะครับอาจารย์ท่านนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับคือตำนานมือกีตาร์อันดับต้นๆของเมืองไทยที่ผมเคารพมากที่สุดนะครับผมพี่หมูคาไลโดสโคปครับ หลายๆคนก็อันนี้รู้อยู่แล้วว่าพี่หมูเนี่ยสอนอะไรผมเยอะมากๆนะครับผมรู้จักพี่หมูครั้งแรกตอนที่แข่งกีตาร์ battle ของ Shark นะครับปี สองพันสิบสาม ตอนนั้นพี่หมูเป็นกรรมการครับหลังจากวันที่แข่งนะครับได้พูดคุยกันเงี้ยผมรู้สึกว่าผมชอบพี่หมูมากเลยเหมือนความรู้สึกมันคลิกกันอะไรสักอย่างบอกไม่ถูกก่อนหน้านั้นน่ะผมเคยดูพี่หมูจากแผ่น วี ซี ดี นานมากแล้วสมัยเริ่มเล่นกีตาร์แรกๆดูตั้งแต่แบบฝึกตีคอร์ดฝึกสเกลอะไรอย่างเงี้ยครับพอได้มาเจอตัวจริงเนี่ยโหพี่หมูใจดีมากๆเลยนะครับแล้วก็การเล่นพี่หมูแบบมีความเก๋ามากๆคือเล่นสำเนียงร็อกเล่นสำเนียงบลูร็อกแบบโอ้โหมีความเก๋าแบบสมกับที่เป็นตำนานของเมืองไทยตัวจริงนะฮะหลังจากงาน Shark Guitar Battle ผ่านไปผมก็ได้มีโอกาสแบบเจอพี่หมูมากขึ้นนะครับได้คุยกันมากขึ้นแล้วก็ผมตัดสินใจคุยส่วนตัวเลยบอกว่าพี่หมูผมอยากเรียนสำเนียงความเป็นร็อกเพิ่มจากพี่หมูอย่างเงี้ยเลยครับคือมุ่งมั่นเลยก็เลยลงเรียนเป็นกิจจลักษณะเลยก็ขับรถไปบ้านพี่หมูเลยครับเรียนส่วนตัวอย่างเงี้ยครับพี่หมูก็จะสอนการเล่นสำเนียงเลยนะครับเพราะตอนนั้นผมอยากรู้เรื่องแบบทำให้เป็นสำเนียงสากลให้เป็นสำเนียงฝรั่งอย่างเดียวพี่หมูสอนผมตั้งแต่การดันสายเม็ดแรกเลยดันสายยังไงสั่นสายยังไงที่เป็นสำเนียงของตะวันตกแท้ๆที่เป็นสำเนียงของฝรั่งแท้ๆนะครับซึ่งตอนนั้นผมเล่นสำเนียงค่อนข้างแข็งประมาณนึงอ่ะคือเล่นได้เทคนิคเล่นได้อะไรเงี้ยแต่สำเนียงพี่หมูบอกว่าขาดความต่อเนื่องของบทเพลงไปอะไรเงี้ยฮะเขาก็เลยจะร้อยเรียงสำเนียงให้ใหม่แล้วก็ร้อยเรียงวิธีการคิดการ improvise ให้ใหม่ว่าควรจะแบ่งสัดส่วนแบ่งประโยคอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้เรียนกับพี่หมูแล้วหลังจากนั้นคือได้เจอกันเรื่อยๆครับเพราะว่าเราอยู่ใน band เดียวกันด้วยอยู่ band Shark ทำกีตาร์ทำเอฟเฟกต์ band เดียวกันอะไรเงี้ยครับเวลาเจอพี่หมูถ้ามีเวลาว่างปุ๊บพี่หมูก็จะจะเอากีตาร์มานั่งแบบสอนอย่างนี้เลยครับสอนว่าลูกตรงนี้นะเพลงนี้นะลูกตรงนี้ขาดตรงนี้ไปตรงนี้ผิดนะ ตรงนี้ลองยกตรงนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่หมูจะสอนวิธีการดำเนินเรื่องราวของเพลงนั้นหรือว่าเรื่องอื่นๆในเทคนิคกีตาร์ครับก็ได้จากพี่หมูแบบเยอะมากๆแล้วพี่หมูเนี่ยเป็นคนที่ผมแบบโอ้โหเคารพท่านสุดๆรวมถึงด้านธุรกิจดนตรีอย่างเงี้ยก็คุยกันนะครับเพราะว่าผมเห็นพี่หมูเนี่ยอยู่ในระดับสูงสุดของเมืองไทยละคือเป็นมือกีตาร์แบบเป็นตำนานที่แบบอยู่ในสูงสุดของเมืองไทยละแล้วตัวเราเองเนี่ยอยู่ในระดับแบบโอ้โหล่างๆเลยแบบเป็นมือกีตาร์ต๊อกต่อยเลย TeTae Rock You เนี่ยแบบต๊อกต่อยมากๆเลยผมก็คิดว่าผมอยากรู้วิธีการดำเนินชีวิตแนวคิดอะไรต่างๆของระดับตำนานของมือกีตาร์อย่างเงี้ยเขามีวิธีการที่จะปีนขึ้นไปในตำแหน่ง top ของเมืองไทยยังไงนะครับก็ได้คุยกันพี่หมูก็สอนเรื่องธุรกิจดนตรีด้วยนอกจากเทคนิคการเล่นนะครับก็จะมีเรื่องธุรกิจดนตรีว่าเราควรจะไปทางนี้นะควรจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้ชื่อของพี่หมูเนี่ยณปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ใน top list ของมือกีตาร์เมืองไทยนะครับยังโผล่มาอยู่แถวหน้าของเมืองไทยอยู่นะครับพี่หมูก็สอนผมตรงนี้นะครับผมก็จะพยายามปฏิบัติตามนะครับแต่การที่จะไปถึงตรงนั้นโอ้โหมันยากมากๆนะครับเพราะว่าพี่หมูเนี่ยผ่านอะไรมาแบบเยอะมากๆนะครับในระดับตำนานแบบ top ของมือกีตาร์เมืองไทยผมก็ศรัทธาพี่หมูเป็นอันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งเลยครับผมเออแล้วเมื่อปีที่แล้วเดี๋ยวทิ้งท้ายเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วเดี๋ยวขอแนบคลิปที่ผมไปแจมกับพี่หมูซึ่งมันตรงกับวันครูพอดีครับสิบหกมกราคมครับวันนั้นพี่หมูมีเล่นนะครับแล้วพี่หมูก็ชวนผมไปสามารถขึ้นไปแจมกับเขาได้ผมก็ไปแบบเป็นครั้งแรกที่แบบแจมกับพี่หมูบนเวทีจริงนะครับโหตื่นเต้นมากวันนั้นเนี่ยเดี๋ยวชมคลิปสักหน่อยนะครับ อ่าคลิปนี้นะครับถ้าใครอยากดูคลิปนี้เต็มๆก็ดูได้นะครับในรายการ Rock You Walk นะครับแจมกีตาร์โซโล่กับพี่หมูนะครับอันนี้ก็เป็นสี่คนนะครับเป็นอาจารย์สอนกีตาร์ที่ผมเคารพตลอดนะครับเป็นสี่คนนี้ที่ผมได้อะไรจากท่านเยอะมากๆนอกจากเรื่องความรู้นะครับความเก่งของท่านอาจารย์แล้วนะครับมีอีกสิ่งหนึ่งก็คือทัศนคตินะครับแล้วก็นิสัยใจคอต่างๆนะครับทำให้อาจารย์สี่คนนี้เป็นอาจารย์ที่ผมไม่ลืมซึ่งผมเคยเรียนเยอะมากๆนะครับอย่างที่บอกเกริ่นไว้ตอนต้นคลิปแต่ที่ผมประทับใจที่สุดก็คือสี่คนนี้ครับพี่หลังครับผมพี่หลังครับอาจารย์นิรันดร์ครับอาจารย์บอยครับแล้วก็พี่หมูคาไลครับสี่คนนี้ครับเป็นอาจารย์ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่สิบปียี่สิบปีผมก็จะไม่ลืมสี่คนนี้ซึ่งท่านได้ให้ทัศนคติที่ดีท่านให้ แนวคิดที่ดี ท่านให้การปฏิบัติ ท่านให้เทคนิค ท่านให้ความรู้ ท่านให้การเล่นต่างๆนะครับสำหรับผมนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากครับ ถ้าเพื่อนๆคนใดมีอาจารย์สอนกีต้าร์คนไหนที่คิดว่านอกจากความเก่งแล้ว ยังมีทัศนคติที่ดี ยังมีนิสัยใจคอการดำเนินชีวิตที่ดี ลองคอมเมนต์บอกนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมอาจารย์ที่มอบวิชาความรู้ให้กับพวกเรานะครับผม สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากนะครับ สวัสดีครับ